บ่มีโอกาสได้เว้ากับพี่น้องจังซี่จังซี่ครับ ปาอำนาจครับพี่ชายน้องโจจะอยู่เคียงข้างคือเก่าครับบ่ไปไสครับอยู่กับลุงโจอยู่กับพ่อกับแม่คือเก่า ฮักครับขอให้มีความสุขน้องไส้สำนีครับบ่ว่าหยังไรครับ
ครับ
ครับผม
น้องนีน่าก็มาพรพิรดีเพชรลำเพลินก็มา ขอบคุณครับ รถเมย์อ่ะเดี๋ยวเราจะจับฉลากเลยเนาะมันถือว่าเสียเวลา
ดีใจ เดี๋ยวให้ให้ให้มอบให้มอบถ้าจะพูดหมดทุกคนก็คงจะสว่างพอดีนะครับน้องคอปเตอร์นะครับ
อ๋อมา อ๋อ อันนี้มานะ คอมพิวเตอร์นะขอบคุณครับปังๆเลยลูกเด้อครับอ่ะเฮงๆอ่ะสืบสานศิลปะอีสานบ้านเฮาไปน้ำกันนะครับขอบคุณหลายๆอ่า
ขอบคุณครับ เอฟปาโก้นะครับมาปาโก้
ขอบคุณครับทนายเอก็มานะครับโปรดิวเซอร์ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับเซียวกันขอบคุณหลายๆครับเพื่อน
ด้านนี้น้องโซเฟียมาลูกมามามา
อ่า เดี๋ยวทีมยูทูบเบอร์เขาอยู่น้ำกันเท่ากันเท่ากันรุ่น อ่าน้องโซเฟียขอบคุณครับลูกอ่าท่านกำนันกงขอบคุณมากนะครับพี่ดิวขอบคุณมากนะครับป้าดพี่ดิว
ครับ ขอบคุณ
นะครับตกใจมากเซอร์ไพรส์มาก
เดี๋ยวพี่ดิวเดี๋ยวอยู่แจกรางวัลดีกว่าเออขณะนี้เรียนเชิญพี่ใหญ่ท่านนายเอด้วยนะครับวันนี้เราจะแจกบัวแจกทองคำ
ได้ครับ ใช่ครับ อ่ะ เราจะแจก ทอง
เอองัวจักตก
อ่า
เออ
ทองสี่รางวัลนะครับหน้างานสองรางวัลออนไลน์สองรางวัลแล้วก็วัวสองตัวนะครับใครหนึ่งแสนฟองก็แจกไปแล้ว
แจกแล้ว
นะครับอ่ะมาเลยครับ
อ่ะ จะเอาอะไรก่อนผอ. เอาออนไลน์ก่อนนะครับเป็น
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์มาเฮียเฮียเล่มาฮะเฮียเล่พี่อ้อมา
ทองคำ
ยศพินโยมา
เออ
เออ
เป็นทองคำก่อนนะครับ
น้องอุ้มมาน้องอุ้ม
สำหรับออนไลน์นะครับท่านที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้เอาบัตรออนไลน์ มอบทองคำบอสให้ใครจับ
เอาพี่ดิวก่อนเลย
อภิดิวจับนะครับเป็นจากออนไลน์คนที่ซื้อบัตรออนไลน์เข้ามานะครับเป็นทองคำ หนึ่งรางวัล ล้วงลึกๆพี่ดิวล้วงลึกๆ เป็นออนไลน์ครับออนไลน์
ออนไลน์นะครับ
มาแล้วเดี๋ยวให้พี่ดิวประกาศเลย
อยู่ในกลุ่มมี หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคนนะครับผู้โชคดีก็คือคุณ
ผู้โชคดีนะครับได้แก่คุณประสิทธิ์มาดีนะครับ
ขอบคุณพี่ดิวครับอ่ะคนต่อไปครับน้องอุ้มครับป๋าช่วยประมวลครับ
เอาน้องอุ้มนะครับอีกหนึ่งรางวัลใช่ไหมพี่พิษ อีกหนึ่งรางวัลน้องอุ้มนะครับลูกสาวคนโตของป่าช่วยเจ๊หลีล้วงลึกๆน้องอุ้มล้วงลึกๆ ทางออนไลน์นะครับทางออนไลน์เรามาลุ้นกันครับ มาแล้วเอาน้องอุ้มประกาศใครที่ได้รางวัลเป็นทองคำ
เหนื่อยก็ต้องทนเพราะความจนมันน่ากลัวค่ะ
ชื่อชื่อเฟซนะครับเหนื่อยก็ต้องทนเพราะความจนมันน่ากลัวนะครับคนที่ได้รางวัลที่สองนะครับเป็นออนไลน์นะครับเป็นออนไลน์ ต่อไป
เฮียเล่
เอา หน้างาน
เฮียเล่เจ้าของเต็นท์รถมังกรมีหลายสาขานะครับเป็นเซียวน้องโจครับผู้
หน้างาน
ผู้ร่วมสั่งภาพยนตร์ไคออน้ำกันครับ
ครับ
เจ้าของเต็นท์มังกรนะครับ
หน้างานมีสองรางวัลใช่ไหมพี่พิษ อ่ะ รางวัลแรกครับ หน้างาน คนที่ได้ทองคำรางวัลแรกคุณ ทุติการทัพสมบัติครับ ทุติการทัพสมบัตินะครับ หรือน้องฟาง เดี๋ยวมารับหลังเวทีนะครับอีกหนึ่งรางวัลบอส
กำนันกงครับเชิญกำนันกงครับ
เจนกับกงนะครับ หนึ่งรางวัล ในงานนะครับในงานให้ท่านมารับหลังเวทีเลยนะครับ มาแล้วจากกำนันกงนะครับมอบโชคให้กับ ไม่มีชื่อครับท่าน ไม่มีชื่อเด้อโอ้ยเสียดายแห้งเด้ขอใหม่ครับ ยกสูงสูง มีชื่อไหมตอนนี้มีแล้วนะครับคนที่ได้รางวัลทองคำได้แก่คุณพิไลพรศรีปากดีครับ พิไลพรศรีปากดีรับหลังเวทีนะครับต่อไปเป็นรางวัลวัวตัวแรกจาก จากออนไลน์ครับ จากออนไลน์
ท่านเดี๋ยวท่านสทจันมีหลายรางวัลเอาอีหลาอีกเลยลูก
อ๋อ เอาน้องอุ๋งอิงมอบวัวตัวแรกออนไลน์ลูก
เพราะว่าท่านสทจันมีเงินสดเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทจะแจกท่านผู้ชมในงานนะครับ
เออ หนึ่งรางวัลรูปวัวหนึ่งตัวจากออนไลน์อุ๋งอิงจะเป็นคนมอบโชคให้ ออนไลน์พยานยันขนาดไรสื่อ เอาอุ๋งอิงอ่านลูกอ่าน
อีหยังบ่ภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกจ้า
พอกับซ้ำกันนะลูก คนที่ได้รางวัลวัวตัวแรกจากออนไลน์ได้แก่
คุณคิตตี้ลาร่านะครับนี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับคุณคิตตี้ลาร่านะครับ
ครับ นาวไปแล้วงัวออนไลน์
เพิ่นเพิ่นทำเพิ่นทำทาซื้อ
เตรียมตัวจะเสีย เพราะว่าเตรียมตัวจะไปอ่ะ วัวจากในงานแบบที่นี่
อ่ะ อ่า
เอ อ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังโคเลโคเลนะครับ โคเล
กำลังเสี่ยง
ขอให้โชคดีครับ
ได้แก่ ไปแก่เลยเด้อผู้อยู่ในงานครับคุณ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะวันนี้เนาะ คุณ พรศักดิ์ เลียมพักดีครับ เลียมพักยังเลยเอาเป็นว่ามาจากลพบุรีนะครับ
ครับ
แกง่วไปลพบุรีส่งเพนเดอร์คุณพรศักดิ์
เชิญเลยครับเดี๋ยวไปติดต่อในหลังเวที
ไปหลังเวทีนะครับอ่ะ
นะครับ
วันนี้ท่าน
ท่านสอทจันครับเชิญครับ
สทจันทร์
มีจำนวนเงินสด หนึ่งหมื่นบาทจะแจกใคร
หนึ่งหมื่นบาท จะแจกกี่รางวัล
กี่รางวัล ห้ารางวัลรางวัลละสองพันบาทครับ
ห้ารางวัลรางวัลละสองพันบาท
เชิญเลยครับคนไหนโชคดีนะครับเชิญมาติดต่อมารับหลังเวทีนะครับ
หลังเวที
เสียบริเสียเวลาพร้อม
โอ้กระโดดลงมาเลย ฮะ โคเล่เลย เออ ห้ารางวัลรางวัลละ สองพัน บาทจากท่านสทจันทร์ คนแรกมาแล้วเอาตกอีกแล้ว คุณปรีชาพล พันโพคาครับ ปรีชาพลพันโพคาท่านแรกนะครับ สองพัน บาทคุณไตรรงค์ช่างจักรครับท่านที่สอง ท่านที่สามครับไม่มี ไม่มีนะครับเอาใหม่ มาแล้ว คุณบานเย็นวันเพชรครับ กี่คนแล้วพี่พิษ สามแล้วอีกสองท่าน คุณปสุตา วันณปะเกครับ อีกหนึ่งรางวัล สองพัน บาทครับจากท่านสทจันทร์ครับ จากจากตำบล นาดีนะครับอำเภอจังหวัด อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครคุณสายรุ้ง อะไรนะกองกองกองเสน่ห์ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะครับคุณสายรุ้งหมายเลขเบอร์โทรก็ศูนย์ หก หนึ่ง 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 สอง สี่ เก้า เก้า แปดนะครับที่ตอนหลังเวทีนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพี่น้องนะครับวันนี้ถือว่ามาร่วมกันอยู่น้ำกันเจ็ดโมงเช้าที่ขาดไม่ได้ขอบคุณเจ้าของสถานที่
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านชวลิตแล้วก็ท่านกำนันท่านกำนันสุระเนาะพร้อมกับผู้หลักผู้ใหญ่พ่ออำนวยด้วย
ครับ ครับ
นะครับพ่ออำนวยผู้ท่านนายกนะครับท่านกำนันแล้วก็ผู้ซอยแล้วก็ทีมผู้ปกครองทุกๆคน
ท่านนายก ครับ ครับ
ครับเอาอยู่น้ำกันจะฮอดเจ็ดโมงเช้าเลยเด้อพี่น้องเด้
เดี๋ยวมอบหลังเวทีเลยท่านนะครับเดี๋ยวมอบหลังเวทีเลย
อ ครับเอา ยูทูบเบอร์ผมกับมาหลายเพื่อนพวงเพื่อนพ้องน้องพี่มาฝากด้วยยศพินโยเอาภาพพี่น้องมวลซืนกันก่อนที่จะพบกับศิลปินรับเชิญเพชรสารัตน์จินตลาภูลาภก็มานะครับแม่นมาริวันก็มาครับเอา
เออ
จวดชาติเลยครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม